สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
พวกเรา
พวกเรา
JAV ค่ะ
JAV
เอาวันนี้
ค่ะวันนี้เนาะก็เป็นวันที่เราซ้อมกับดนตรีสด
จะมาอะไร วันนี้เราจะไปซ้อมดนตรีสดกับแม่นกกัน
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ ที่แบบซ้อมกับดนตรีเนาะ
ใช่
ใช่
จะเป็นยังไง
ตื่นเต้นมาก
ตามไปดู
เออ
มาก
วันนี้นะคะเราก็จะไป
บอต้องการเสียใจ
ซ้อมเพลง
ไม่ต้องให้ทุกคนไป
บ่ต้องการเสียใจ
รอเชียร์
ของออยอ่ะ
นั่นแหละ
ของออยเพลงอะไร
บ่ต้องการเสียใจเจฟกับวิวร้องด้วยกันนะคะของออยก็จะเป็น
ใช่
มักบาลุนน้องเมดเล่เพลง ลูกสาวแม่นก แล้วก็
อ๋อเออใช่ใช่
เพลง
สาวมัธยมกระโปรงเหียน
สาวมัธยมกระโปรงเหียนค่ะ
ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งของพวกเราเลยที่ไม่เคยทำมาก่อน
ใช่เป็นแนวค่ะ
ใสๆสวยๆ
ใช
ลองห่มอลำครั้งแรกมั้ยเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
เรียกได้ว่าครั้งแรก
อ๋อ
เอ้ยแต่
ตื่นเต้น
ก็
ออยไม่ครั้งแรกนะ
มาก
ออย
ไม่หรอกแต่อันนี้ก็เหมือนหมอลำจ๋าครั้งแรกเลย
เขามีประสบการณ์
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์วันเสาร์นี้นะคะทุกคน
เราไม่เคย แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ที่ซ้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะว่านักดนตรีเขาก็มาแล้ว เขาก็จะเริ่มทำการแสดงแล้ว ขอเชิญน้องวิว ออยเจฟออกมาทำการแสด
ได้แล้วเออ
ง
แม่
ระวัง
เราก็มีอุปกรณ์คนละ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิต
ใช่
Save Life Save Fight ถ้าเราไม่มีน้ำเราขาดอากาศ
เป็นสิ่งจำเป็นของนักร้องเลย
บอกอีหยัง
มาลองนี่รู้จักว่าศัตรูไปทางไหนเนี่ย
รู้ค่ะ
เอาไปทางไหน
ตามมาค่ะ ซ้ายค่ะทุกคน
ซ้ายซ้ายฉีกออกซ้าย
ซ้าย
อันนั้นก็จะเป็นรถ <laughs> ก็จะเป็นรถของเรา
รู้เลยนะคะ
รถซาวกูดเรา
รู้เลยว่ารู้หรือไม่รู้ นั่งรถแดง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  ไปค่ะไปค่ะ
ก็จะไกลนิดนึงนะคะ แบบว่าหอบก่อน <laughs> หอบก่อนสิได้เล่นดนตรี
ลองโชว์ลูกคอ
ก็สิได้ร้องเพลงสัก
เอื้อนดิลองเอื้อนดิ
เอาวอร์มก่อน
เอาดูเอาดู เออนี่มันเจ็บหรือเปล่า
เอาอยากได้เอื้อนเนาะ
หอมอะไรอ่ะเหมือนเขาขายอะไร
โอ้ยคนนี้ลูกคอดีสุดในกลุ่มแล้วนะน้องออยน้องออยพรณชา เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางไหน
น้องซื้อเจฟฟี่ฝาก FC แฟนๆ
น้องซื้อ
น้องซื้อ
เอาร้องให้จบ
เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นงาน spoil หรือเปล่า
อ๋อสปอย
เฮ้ย
รอติดตามได้นะคะ
ไม่อันนี้เดี๋ยว เราจะแบบ วอร์มเสียงระหว่างเดินทาง ก่อนที่จะไปแบบซ้อมกับดนตรีนะคะ
เราจะวอร์มยังไง
อ้าวเจฟฟี่3 4
อันไหน
<laughs> น้องซื้อเจฟฟี่
อ๋อ น้องซื้อเจฟฟี่ฝาก FC แฟนๆน้องซื้อเจฟฟี่ฝาก FC แฟนๆให้ฮักน้องแน่นๆฝากแฟนๆเมตตาบ่เคยกอดไผกอดแต่ไม่เด้อค่ะ
เออ
บ่เคยกอดไผกอดแต่ไม่เด้อค่ะขอบพระคุณแฟนจ๋าที่เมตตาห่วงใย
เออ เออเออเออ
เราจะร้องเลยใช่ไหม
เออมันจะเป็นการอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็น sample เรียกได้ว่าเป็น sample ที่จะหลุดมาจากวันไลฟ์จริงวันเสาร์
ใช่เสาร์นี้เจอกันนะทุกคน
ดูตัวเต็มได้
กดดันปะ
โดดตัวเต็ม
ซาวกู๊ดกับเสียงอีสานนะคะทุกคน
ฝากมาดูไลฟ์เราด้วยนะ
กดไลค์ด้วย
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะคะ
คะ
ดูอย่างเดียวไม่ได้ใช่ต้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พวกเรามาได้เลย
เป็นกำลังใจ ใช่ จะชมจะติก็
แล้วแต่เลยค่ะ
แล้วแต่เลยไม่
ไม่เป็นไร
จัดเต็มจัดเต็มเลยนะคะวันเสาร์เอ้ยวันเสาร์เออถูกแล้ว
เป็นไร ใช่วันเสาร์
ใช่เปล่าสตูทางนี้วะเนี่ยห้องซ้อมน่ะ
เฮ้ย อ้าว
เอ้า
อ้าว
ไปทางไหนอ่ะ
อ้าว
รู้ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
เอาจริง
คนไหนผิดคนไหนผิด
หลง
ๆ อันนี้พาฉีกซ้ายมาเลยค่ะ
อะไรนะเต้าหลง
อันนั้นเราเชื่อจริงๆนะเนี่ย เอาจริงเหรอ เอาเจ้าตัวอยู่ไหนอ่ะ
เต้าหลง มันไปทางไหนอ่ะ
ทำเสียง
<laughs> ทำเสียงเรียนมา
อยู่ไหนอะ
อ๋อพอดีว่าเปลี่ยนที่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใครเขาไม่รู้ เรารู้อยู่แล้ว เราแม่นมากเรื่องข้อมูล และเพลงก็แม่นมากเช่นกัน ไม่มีวันลืม เราจะถึงสตูแล้ว
ตอนนี้ก็ มีเห็นนักดนตรีแวบๆแล้วนะคะ แวบๆแวบๆต้องค่ะแวบๆแวบๆ
เออ
นึกถึงเพลงนี้เหมือนกันเลยแต่ขึ้นไม่เป็น
เข้ามากันแล้ว
ตอนนี้เขากำลังมา
ใครมาช้าใครมาช้า
เอ้าอะไร
คนนี้เลย
มีคนมาช้า
คนนี้มาช้า
คนนี้มาช้า
นิดเดียว15 นาทีพี่ 15 นาที
ติดอะไรอยู่เมื่อกี้
ไม่เป็นไรนะ
โดนอะไร
เคลียร์เรื่องรถเคลียร์เรื่องรถเคลียร์เรื่องรถ เดี๋ยวเก็บของกันแล้วครับ
ยาวเลย
ครับครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงห้องซ้อมแล้ว
นี่บรรยากาศในห้องซ้อม
บอกว่าเป็นครั้งแรก
นักดนตรีแล้วห้องก็คือแบบมืดแล้วแต่ว่าบุโฟมไหมว่าต้องเข้าใจว่ากันเสียงแบบ
เราพูดเสียงเบาทำไมเนี่ย เราพูดเสียงเบากันทำไม
สถานการณ์มันพารู้สึกว่าต้องให้พูดเบาแล้ว
นี่นะคะเราก็จะไปดูห้องที่เราจะมาซ้อมนะคะ
วันนี้จะมี challenge คือต้องจำชื่อทุกคนให้ได้หมด
เออ
แน่ๆภายในวันนี้
คิดว่าจำได้ปะเนี่ย
ได้
โอ้โหแต่จำเนื้อก็ยังไม่ได้จะไปจำชื่อคน
สรุปลืมร้องเพลงเป็นชื่อคน
ร้องเพลงให้ได้ก่อน
ตื่นเต้นป่ะวันนี้
ก็นิดนึงค่ะเพราะว่าแบบยังไม่แม่นเนื้อ
อืม
รู้สึกว่าเริ่มเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นไปทุกวันทุกวัน
กังวลเพราะว่าต้องคิดท่าด้วย
โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตอนซ้อมนะ
เราไปดูตอนซ้อมนะคะ
อืม
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องซ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเพลงที่เราจะร้องวันนี้นะคะก็ มีเพลงของออย คือมักบ้ารุ่นน้องแล้วก็เพลงของวิวกับเจฟนะคะเพลงอะไรคะ
มักอายอ้าวไม่ใช่บ่ต้องการเสียใจจ้า
เพลงนี้นะคะจะเป็นเพลงที่วิวร้องคู่กับเจฟ สำหรับเพลงต่อไปที่พวกเราจะร้องก็คือ เพลงอะไรเจฟ
ต่อไปก็เพลงลูกสาวแม่นกกับ สาวมัธยมกระโปรงเหียนนะคะ
ของผมนะของผมเป็นเพลงเสียงตาน้อยครับไปค่อยทาครับ ร้องสองเพลงนี่นะครับ แล้วก็จะลั่นไปของพี่ๆในงานครับพี่ๆในค่ายครับ
เรียกได้ว่าเป็น VIP เพราะว่าลองสองเพลง
แมน
เขาเลยลอง
จีว่า VIP หรือดวงตกนะ
เรามาสัมภาษณ์นักดนตรีดีไหม
อันนี้นะคะเราก็จะไปก็จะมีพี่
ๆนัก
แต่ว่าเราจำชื่อพี่ๆไม่ได้ ขอโทษนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสายป่านค่ะ เล่นดนตรีอะไรคะเล่นเครื่องเป่านะคะทำเป็ดนะคะ
ชื่อเตยครับ เล่นแซกโซโฟนครับ
ชื่อบาวิวค่ะเล่นแซกเทเนอร์ค่ะ พี่เบาวิวนะคะ
นี่ไง
อดอดมากเลย พี่บุญหลงสวัสดีค่ะอันนี้ก็รู้จักชื่อแล้วพี่บุญหลง พี่บุญหลงเล่นอะไรคะวันนี้
เล่นหวยครับ
ได้นะได้นะ
อ๋อเล่น
คีย์บอร์ด สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมบัติครับอาจารย์บัตร พี่เหล่านี้แล้ว
พี่แหละเนาะ ค่ะพี่เล่นอะไรคะ
คีย์บอร์ดครับ
ไปต่อไปต่อ ส่งไมค์ต่อ
สวัสดีครับพี่ครับ
เป็น
พี่ชื่ออะไรครับ
ทุกคน
ชื่อเก่งครับ
เล่นอะไรครับพี่
ตีกลองครับตีกลอง
ไม่เล่นของตัวเองนะครับพี่
ไม่ครับไม่
ครับขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่มครับ
เล่น
เบสครับพี่
ครับ ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่ครับฮัลโหลมีคนอยู่ข้างในไหมครับ
มีใครอยู่ไหมเอ่ย
พี่ชื่ออะไรครับอันนี้ครับ
ชื่อม่อนครับผม
เล่นอะไรครับพี่
ตีกลองครับผม
อ๋อตีกลองนะครับ
มือกลองของเราเนาะ
มาค่ะนี่นะคะ เราจะไปสัมภาษณ์นักร้องของเราค่ะมาค่ะ
ไปครับ
คนแรกนะคะพี่แป้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ ฝากเสียงอีสานแล้วก็ซาวกู๊ดด้วยนะคะแล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะคะน้องๆอะไรนะ
น้องออย
น้องออยน้องเจฟฟี่แล้วก็น้องวิวนะคะ ค่ะแล้วก็น้องฟุกด้วย
ครับขอบคุณครับ
คุยกับคุณแม่หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่นาตีค่ะ น่าจะรู้จักกันเนาะแม่นาตีดาวโต โอเค ฝาก ทุกคนฝากแฟนเพลงแฟนคลับของเสียงอีสานเนาะ
ค่ะ
ให้มาดูแลเบิ่งแยงเหมือนเป็นแฟนคลับเป็นแน่นแฟนเหมือนเดิมของชาวกูดเฮาเนาะ ค่ะ แล้วก็ ฝากน้องๆทุกคนมีแต่คนงามๆแล้วก็พลังเสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็คือเราเริ่มจะซ้อมเริ่มจะอะไรทุกคนเก่ง เนาะฝากแฟนเพลงแฟนคลับเปิดใจดูแลเบิ่งแยงซอยกันค่ะ เพื่อความอยู่รอดของทุกคน
ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
สวัสดีค่ะ พี่ออมค่ะ เป็น PR ค่ะ
อยู่ร้านเราไม่ใช่
สวัสดีค่ะแม่อรไทยค่ะ ค่ะ เป็นนักร้องหมอลำเสียงอีสาน by ชาวกู๊ดเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเราก็รู้จักชื่อพี่ๆกันทุกคนแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเริ่มซ้อม ถามว่าจำได้ไหมที่ไปถามชื่อเมื่อกี้ จำได้ไหม
ดีๆนะดีๆนะ
ก็ไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันครับ
เดี๋ยวก็ทำความรู้จักกันไปนะคะ
ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ เรามีเวลาจำชื่อพี่ๆอีกหลายรอบหลายครั้งเลย
รอไปดูตอนซ้อมนะคะ
บ๊ายบาย
อาจารย์ลงทุนค่ะ
อ้าวตื่นแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับ
Good morning, everyone. Today we
Good night กัน practice with อะไรนะ <laughs> with อาจารย์
with อาจารย์นักดนตรี
เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดู ไอ้วิวรับอีก
Waiting for
บ่แม่นคน ต้องการเสียใจเจ็บเพราะคือไผคันบ่กำกา บ่แม่นคนดีแต่ อยู่ละว่าอยากสิมาทำทา บ่เคยฮักกัน ย แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากพบปะเจ้าเข้าใจแน่แน่ อยากสิตกไปแค่อยู่แค่ นวลอ่างต้องใจของแม่เป็นไม่ของบอกสำนวนเป็นแฟนของเขายังแล้วคอยสุดท้ายแล้วก็หอย กับรอยยิ้ม เออ บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไป เว้านำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังไม่แห้งอยากทักแม่น สิพร้อมไหว บ่ รุ่นน้องน่ะจังแม่นรอใจน้องหักเกินคิดแน่ อยากเว้าออกไป เผยใจว่าหักน้องแฮ แต่ติดที่ตรงตำแหน่งหูพ่อเว้าบ่ออกแล้ว
จุดหมายเจ้าคือปริญญา จุดหมายข้าก็คือเราเมา มีมือไว้กำข้อเราขาวบอกคือน้องเยาไว้จับปากกาไอ้บ่อยากเป็นตัวทวงดวงขอพุ่มพวงจงลืมไอ้สา บอกคือย่านน้ำไหลย้อยออกตามันธรรมดา ของคนเลือกเท เรื่องที่มันผ่านมา ที่ว่าฝันบ่คือกฎสวรรค์ นรกบ่
มาแล้วค่ะ เหนื่อยมาก เป็นยังไง
เป็นไง เป็นยังไงวันนี้
ก็ครั้งแรกก็ตื่นเต้น นิดนึงค่ะ
อืม
ไม่ได้ยินเสียง
ค่ะ
ก็เออยังดีกว่าวันนั้นวันที่ไลฟ์วันแรกเนาะ
ตัวเอง ไลฟ์สด
ใช่
ใช่
เราได้ร้องกับดนตรีสดปรากฏว่าเสียงเบามากเสียงตัวเองเบามาก
ก็เดี๋ยวข้างหน้าก็จะพยายามเร่งเสียงตัวเองให้มันแบบดังขึ้นกว่านี้จะได้แบบ
ใช่ค่ะ
อืม
เนื้อเพลงก็ยังไม่เป๊ะมากเท่าไหร่เพราะว่า
ทันกัน
แต่
ตื่นเต้น
พี่ๆเขาเป็นกันเองไหมนักดนตรี
เป็นกันเองค่ะ
เป็นกันเองค่ะแบบว่าให้
อืม
เขา
ความ
ใช่ช่วยดู
เอ็นดูเราด้วย
สนุกไหม
สนุกค่
สนุก
ตอนนี้กี่โมงละกี่โมงละตอนนี้
ะ ตอนนี้ก็
ใครมีนาฬิกา
20:55ค่ะ
โอ้โหทั้งวันเลยนะวันนี้
ทั้งวันเลย
เริ่ม5 โมงจบ
พรุ่งนี้อีก
20:55
พรุ่งนี้ก็จะได้ซ้อมรอบเช้าอีก
ใช่
อืม
รอบเช้าพรุ่งนี้อีกสองรอบ
สู้สู้สู้ๆนะครับ
สู้
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
อ่ะ
คะ
ปิด
ฝากติดตามพวกเรานะคะ พวกเรา <laughs> JAV ไว้ด้วยนะคะ
JAV รอชมไลฟ์สดด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอ้ย
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง
กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
กลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย